สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเลขธรรมกิจนะครับ สำหรับวัดเลขนี้ก็อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ไหว้พระขอพรกันที่วิหารพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดเลขธรรมกิจนี้ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้หากว่าท่านชอบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับเป็นโบสถ์เก่ามีอายุมาโดยประมาณ147 ปีนะครับเก่าแก่มากเลยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดกันนะครับ เราคิดว่าตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปไหว้พระกันที่วิหารพระกันก่อนเลยดีกว่านะครับเราไปขอพรกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย เยี่ยมชมสถานที่ช่วงนี้ไปกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณในวิหารพระนะครับตอนนี้เราก็พาท่านมาสักการะบูชาขอพรกับ องค์จักรพรรดิแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านขอพรกันเลยนะครับ
จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏันติอายุวโนสุขัง พระโอลังอายุโกภลังโสทีโรวันโนสุขังโตสุปฏิกาตาเมตาวิสุขังพลัง
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณในวิหารหลวงปู่เผื่อนแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเลขธรรมกิจก็อย่าลืมนะครับเดินทางมาแล้วก็มาทำบุญถวายสังฆทานนะครับทำบุญกับทางวัดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่เผื่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ในวิหารพระนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ องค์หลวงพ่อพระปางป่าเลไลแล้วนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสาธุชนคนใจบุญถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญเลยครับ ขอแรงศรัทธาจากสาธุชนคนใจบุญเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดและสถานที่ของวัดให้กับญาติธรรมได้ชมกันนะครับ หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวัน กับสถานที่แห่งนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ครับขณะนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นปางสมาธินะครับ มีความงดงามอย่างมากเลยนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มี พระพุทธรูปนะครับ หลายปางเลยนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณแห่งนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ วัดเลขธรรมกิจนี้มาทำบุญกันได้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณ สถานที่ของโบสถ์เก่าแก่นะครับ ช่วงนี้เราไปกันเลยดีกว่านะครับ ครับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าประตูกาลเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลุงที่ดูแลสถานที่ตรงนี้นะครับเผื่อบางอย่างคุณลุงอาจจะได้แนะนำให้กับพวกเราได้รับรู้ว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่แบบไรบ้างครับตอนนี้ให้ลุงเล่าหน่อยนะครับ
สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ของวัดเลกธรรมกิจเราแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็อายุประมาณ150 กว่าปีนะวันนี้
อ๋อ 150กว่าปี แต่ในประวัติลงไว้147แต่จริงๆแล้วมากกว่านี้นะครับ
147 ปีนั่นหลายปีแล้วที่เราเขียนไว้
ครับผม อ๋อครับครับตอนนี้ก็ถึง150กว่าปีแล้ว
ใช่ 150 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
ถ้าหากว่าจะย้อนหลังไปเมื่ออดีตเมื่อพอรศ127 เสด็จพ่อร5ท่านเคยเสด็จมาที่นี่
ครับ อ๋อเสด็จพ่อร.5เสด็จมาประทับที่นี่สมัยก่อนนะครับ
มาประทับที่นี่มาสมัยก่อน แล้วอยู่มาโบสถ์หลังนี้หรือ
ครับ
อุโบสถกกโพหลังนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นหลังคาไม้
ครับ
ข้างบนเป็นไม้หมด
ครับ
พอไม้ชำรุดเมื่อพ.ศ. 2503 ท่านหลวงปู่เผื่อนพระครูสถาพินันท์อดีตเจ้าอาวาสท่านก็จะได้ย้ายไปอยู่โบสถ์หลังใหม่
ครับ
โบสถ์หลังใหม่ก็วางศิลาฤกษ์เมื่อพ.ศ.
ครับ
2506 ทีนี้ตรงนี้เราก็ได้ปล่อยปละละเลยกันเลยเพราะว่าเป็นโบราณสถานเมื่อก่อนนี้ ถ้าสองคนนี่จะเข้ามานี่ต้อง ต้องมีเพื่อน
อ๋อต้องมีเพื่อนนะครับ
ต้องมีเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนคนเดียวไม่เข้ามา
เพราะ อ๋อคนเดียวมาไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเป็นป่ารกชื้น
เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นป่ารกชื้นแล้วน่ากลัวนะครับ
น่ากลัว
แต่เท่าที่ผมทราบมาก็คือสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เหมือนกับเมืองลี้ลับใช่ไหมครับ
ว่า
เพราะว่าสถานที่ตรงนี้
มันเกี่ยวข้องกันเกี่ยวข้องกัน
แรงมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
หากว่าเท่าที่ทราบมาคือ บุคคลที่คิดไม่ดีหรือว่าปรารถนาไม่ดีจะไม่สามารถมาถึงได้เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้วก็พวกนักท่องเที่ยวที่มาที่เขามีองค์พอมาถึงตรงนี้จะมีอาการ
ครับผม นั่นหมายความว่าคือผู้ที่มีตัวตนมีองค์มีเทพก็คือจะสัมผัสกันได้นะครับ
เหมือนก็ อ่า ใช่ใช่เขาสัมผัสได้เขาบอกว่ามีแต่อาผู้ถือศีลนุ่งขาวห่มขาวทั้งนั้นเลยบนนี้
ครับ ครับ
ผู้หญิงไม่ค่อยมี
ครับ
และตรงนี้จะเป็นประตูกาลเวลาที่มีนางฟ้าเทวดาเขามารักษาดูแลอยู่
ครับผม
เพราะว่ามีคนเอาชฎานางฟ้ามาถวายให้เขาองค์นี้
ครับอ๋อก็คือสรุปว่าประตูที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เรียกว่าประตูกาลเวลานะครับ
ที่เขาจะเรียกประตูกาลเวลา อ่า
ตามคำบอกเล่าของคุณลุงผู้ดูแลนะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็จะมีเทวดาและนางฟ้าหรือว่าเทพยดารักษาอยู่นะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับใช่
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเรียกว่าโบสถ์ปกโพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
หนึ่งโบสถ์ปกโพหรือเป็นโบราณสถาน
ครับผม
ของวัดเลกธรรมกิจ
ครับ ก็ที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบนะครับก็คือเป็นกำแพงโบสถ์เก่านะครับ
ใช่ครับ
เป็นกำแพงโบสถ์เก่าตรงนี้เราก็จะขอบอกกล่าวไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสมาถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเดินข้ามนะครับ
ครับครับ
หรือว่าอย่าไปนั่งโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีอาถรรพ์มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับเมื่อตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อร.5เสด็จมานะครับ
ครับ มรส127
ครับผมมิฉะนั้นเราก็ ขอชวนเชิญนะครับ พี่น้องสาธุชนนะครับที่ท่านติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านชอบวัตถุเก่าๆของเก่าๆแบบโบราณโบราณนะครับก็มาที่วัดเลขธรรมกิจนี้นะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนี้
แล้ว ตำบลบางอ้อ
ตำบลบางอ้อนะครับ
อำเภอบ้านนา
วัดเลขธรรมกิจตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ขอชวนเชิญพี่น้องสาธุชน คนใจบุญทุกท่านนะครับช่วยบอกต่อนะครับถ้าเจอคลิปนี้แล้วหากมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่ของวัด มาร่วมสร้างบุญมาร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนานะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญพี่น้องทุกท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาเข้าประตูนะครับกาลเวลาด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานโรคภัยไข้เจ็บ ต้องการมีโชคมีลาภการเงินการทองการงานและความเป็นอยู่ดีก็มาที่ประตูกาลเวลาตรงนี้นะครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ
ใช่ครับครับ
ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับครับครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับ ท่านผู้ใจบุญที่เดินทางมาจากทางไกลก็ดีทางใกล้ก็ดีก็เริ่มทยอยกันมาทำการสักการะบูชาขอพรนะครับ ที่โบสถ์เก่านี้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือประตูกาลเวลานะครับ เป็นประตูที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ สำหรับท่านที่มีความเจ็บป่วย หรือว่ามีเรื่องราวต่างๆปัญหาในชีวิต ท่านก็สามารถมาตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอกับประตูกาลเวลาตรงนี้ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ ครับตอนนี้ก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับ ก็ทยอยเดินทางมากันนะครับ มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาลอดประตูกาลเวลานะครับ เพื่อไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณโบสถ์เก่าแห่งนี้นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่วัดเลขธรรมกิตติ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีสิ่งดีๆอย่างมากมายให้ท่านชมนะครับ เป็นโบราณสถานเลยนะครับ กับสถานที่ตรงนี้นะครับ
ได้เขาถามไม่ได้อะไรมาบอกว่า 217 แต่คนฟังบอกว่า 417ถูกบานเลย
ไม่ต้องกลัวที่จะฉลาดครับ อาจจะช่อง Facebook Instagram Line TikTok ทั้งได้หมดเลยนะครับ
คนฟังบอก 417
เพื่อสมัครด้วยนะครับ
คนบอก 217
ที่ท่องเที่ยวต่างๆในจุดให้เราแล้วนะครับ
แต่คนบอกว่าถูก2ตัว17แต่คนที่ถามมาถูกเยอะ
ก่อนกลับบ้านจบงานแล้วจบงานวันนี้ด้วย
ใต้ดินทั้งโต๊ะทั้งเต็งทั้งสองตัวอะไรไม่รู้ถูกบานเลย
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านข้างประตูนะครับ
ต่างๆด้วยเลย
สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่นี่ก็มาสักการะบูชาขอพรกันตรงนี้ก่อนนะครับ
เรื่องของ ในช่วงนี้ที่เหลือด้านหลังก็มีก๋วยเตี๋ยว
ออกไปทีเดียวเลย 3 ตัว
มีหมูด้วยสามารถได้เลยนะครับ
แล้วถูก 61
เดี๋ยวที่
ได้กันไปเขาได้กันเรื่อยวันที่2ที่3เขาก็ได้กันไป
เข้ามาช่องเรื่องตัวเลขนะครับตัวเลข 250 นะครับด้านล่างสุดก็มีช่วงบ้านด้วย
เนี่ยไวยาวัจกรหายากแล้วอย่างที่วัดนี่ รายจ่ายเท่าไหร่รายรับเท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนต่อปีอะไรไม่รู้รายละเอียดยิบเลย
ช่วงนี้ได้เลยนะครับกับ ขอเล่าเรื่องวัดกระถิ่นวัดเลขธรรมกิจครับหลายคนหลายท่านนี่
มันจะอยู่ในห้องคอมมันจะอยู่เดียว
เป็นเศรษฐีไปแล้วนะครับวันที่1 ที่2 ครับที่ 1ยังครับที่1ที่2
ยังจะทำให้แกเรียบร้อย
3ไปแล้วนะครับ
แล้วเนี่ยอย่างเงินผู้บริจาคมาเที่ยวมาอะไรกันเนี่ย
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ กำแพงโบสถ์เก่าแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เราสันนิษฐานเลยว่าเป็นกำแพงแน่นอนนะครับ ที่เป็นลักษณะ สองช่องนี้น่าจะเป็นลักษณะเป็นหน้าต่างนะครับ นี่เราสันนิษฐานนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีต้นโพนะครับ ขึ้นปกคลุมอยู่อย่างงดงามมากเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือรากนะครับ เป็นรากของต้นโพนะครับ ที่ปกคลุมอยู่ในขณะนี้ เป็นลักษณะที่มีความสวยงามแบบธรรมชาติเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหลังของ ประตูทางเข้านะครับประตูกาลเวลานะครับก็มีต้นโพนะครับ ขึ้นอยู่เป็นลักษณะสวยงามมากเลยนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เราก็นำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ
เดินทางมาเที่ยวบ้านกลางนะครับเที่ยวบ้านกลางนะครับไปเที่ยว
ท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่แห่งนี้ได้เลยนะครับมากันได้ทุกวันเลยนะครับ
จากที่นี่ก็ห่างตัวเมืองไม่กี่กิโลนะครับไปเที่ยวได้เลยน้ำตก
ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณภายนอกของโบสถ์แล้วนะครับ มาเยี่ยมชมต้นโพที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เป็นลักษณะรากโพนะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับสำหรับท่านที่ เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่ วัดเลขธรรมกิตเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับ นี่ก็คืออิฐมอญโบราณนะครับเป็นลักษณะกำแพงของโบสถ์เก่านะครับเป็นกำแพงโบสถ์เก่าที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะอิฐมอญแบบโบราณนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญไหว้พระที่นี่เยอะนะครับ เราก็นำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกัน ท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่ของวัดนะครับวัดเลขธรรมกิจนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแห่งนี้ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแลพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ เราก็พยายามนำเสนอให้กับ พี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับได้ติดตามชมกันนะครับ ครับช่วงนี้เราก็จะเดินไปที่พระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป สักการะบูชาหลวงพ่อองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถกันนะครับ เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็เป็นทางเดินที่เราจะไปพระอุโบสถกันครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านรอบๆนี้ก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับที่ อยู่รอบๆของพระอุโบสถหลังเก่าหรือว่าโบสถ์หลังเก่านะครับที่เราได้พาท่านผู้ชมไปมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะ สถานที่นะครับ ก็เป็นป่าโดยรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป สักการะบูชาพระประธานที่อยู่ในโบสถ์กันนะครับ หรือว่าในพระอุโบสถครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถของวัดเลขธรรมกิจแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกันเลยนะครับ ครับเราหวังว่าช่วงนี้ท่านคงขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องอำลาพาจากกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ เดี๋ยวเราจะกลับมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ของวัดเลขธรรมกิจนี้ใหม่นะครับในโอกาสหน้า สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ